สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมนะครับบ่าวเอธนพลคนเมืองนังนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาไหว้พระกันนะครับ ที่วัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ พร้อมแล้วไปกันเลยครับผม อันนี้เราก็มาถึงวัดกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางเข้าวัดนะครับ อันนี้เราก็เข้ามาในบริเวณวัดกันแล้วนะครับ อันนี้ก็นี่นะครับ วัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับมณฑล นครชัยศรีนะครับ เข้ามาแล้วนะครับ เราก็มากราบไหว้ องค์หลวงพ่อกันก่อนนะครับ เป็นหลวงพ่อสมปรารถนานะครับ ขอได้ไหว้รวยนะครับ ขอให้เป็นมหาเศรษฐี ตลอดกาลด้วยเธอเฮงเฮงรวยรวยรวย สาธุสาธุนะครับ นะครับ เป็นหลวงพ่อสมปรารถนานะครับ ขอได้ไหว้รับนะครับไหว้รวยไหว้แล้วรวยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณอยู่ หลังจากไหว้หลวงพ่อสมปรารถนากันแล้วนะครับ ไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณ กันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาไหว้กันต่อนะครับ เป็น องค์พระพิฆเนศนะครับ แห่งความสำเร็จนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีปู่ฤาษี นารอดนะครับ แล้วก็มากราบไหว้กันต่อนะครับ เป็นองค์มหาเทพต่างๆนะครับ เป็นองค์มหาเทพนะครับ น่าจะเป็นองค์พระพรหมนะครับ แล้วก็จะมีองค์พระนอนนะครับ หลวงพ่อใจดีนะครับ เป็น องค์พระนอนนะครับ ด้านล่างก็จะมีองค์มหาเทพนะครับ มีองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ มีเทพราหูนะครับ เป็นองค์พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ
มันกี่นาทีแล้ว
อืม อืม นี่เป็นองค์ช้างเอราวัณนะครับ สวยงามมากนะครับ วัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับ มีความสวยงามมากนะครับ ครับ แล้วก็มากราบไหว้บูชานะครับ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ แล้วมากราบไหว้บูชาสมเด็จพระปิยมหาราชกันต่อนะครับ หรือว่าเสด็จพ่อรอห้านั่นเองนะครับ แล้วก็ มากราบไหว้นะครับ บูชาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ แล้วก็บูชาสมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ ซึ่งเป็นพระอนุชานะครับ ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนั่นเองนะครับ แล้วก็บูชานะครับ สมเด็จพระพี่นางเธอนะครับ สุพรรณกัลยา เป็น พระพี่นางนะครับของ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วก็ สมเด็จพระเอกาทศรสนะครับ นี่ครับ มาวัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับ สิ่งที่พลาดไม่ได้นะครับ ก็ต้องมากราบไหว้องค์พระศรีวลีองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็มากราบไหว้ องค์พระทันใจนะครับ ในพระอุโบสถกันนะครับ แล้วก็แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ เยอะมากนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ
ขาดมือไม่ขาดกระเป๋า จับโทรศัพท์พูดเมื่อไหร่ให้ได้เงินได้งานเยอะๆ ต่อไปนะครับผมอนุญาตขอขอบคุณนิดนึงนะ วัดพระสุทธิไทย นะจะจะร่วมบุญ
และก็ตอนนี้นะครับฝนตกลงมาเลยนะครับ ชุ่มฉ่ำเลยครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว มาวัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับ ไฮไลท์นะครับ ต้องไปชมพญานาคนะครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวฝนหยุดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับ นี่นะครับ ฝนหยุดแล้วนะครับ เราก็มาชม องค์พญานาคกันนะครับ มาวัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับ ต้องมาชมพญานาคนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่ครับ มีความสวยงามมากนะครับ มาวัดใหม่สุประดิษฐารามนะครับ ต้อง มาชมนี่แหละครับ พญานาคนี่แหละครับ สวยงามมากเลยครับ นี่นะครับ ว่างๆมีโอกาสมาเที่ยวกันนะครับ เพื่อนๆนะครับ อยู่ที่อำเภอนครชัยศรีนะครับ จังหวัดนครปฐมนะครับ ห่างจากกรุงเทพไม่กี่กิโลนะครับ สวยงามมากจริงๆอันนี้เรามากันก็เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ ก่อนเรามากันครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ รอบนี้มาเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามมากจริงๆครับ แล้วก็สามารถนะครับกราบพระแก้วมรกตได้นะครับ แล้วก็มากราบไหว้บูชานะครับ ปู่ศรีสุโธนะครับ และแม่ย่าศรีปทุมมานะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะติดกับแม่น้ำเลยนะครับ หลังจากไหว้พระกันเสร็จแล้วนะครับ ชมพญานาคการสวยงามไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ ทางด้านหลังวัดนะครับ ซึ่งติดกับแม่น้ำนะครับ เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ด้านหลังก็จะมีร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารนะครับ ก็เป็นบรรยากาศในเรือนแพนะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศหลังวัด บรรยากาศดีมากนะครับ เป็นแม่น้ำท่าจีนนะครับ ก็จะมีของขายนะครับ อยากกินอะไรก็เลือกเอาได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ เป็นฟรายชีสนะครับ นี่เดินเหนื่อยแล้วนะครับ ก็แวะซื้อน้ำก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ร้านอาหารนะครับ เรื่อยๆนะครับ หลังจากเดิน ไหว้พระอะไรเสร็จแล้วนะครับ ชมบรรยากาศในวัดเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็นั่งพักแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปที่ไหนกันอีกนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ